เป็นวัดที่มีตะเคียนเยอะที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะครับ นะครับทั้งนั้นเลยนะฮะทั้งศาลาเลยนะครับ แน่นมาก อาจารย์อลังการมากเลยครับ
ครับ เรียกได้ว่าที่พึ่งพิงแห่งรุกขภูมิพี่ท็อป นะบางบางที ก็มาอยู่วัดนี่แหละมาช่วยวัด
ครับ
ให้โชคให้ลาภบ้างเพราะว่าเงินทองของ ภพภูมิเหล่านี้ไม่มีไม่มีประโยชน์
ครับ
มีประโยชน์อย่างเดียวเลยคือการอนุโมทนาบุญ นะ นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ
นู่นคนแนะนำอยู่นู่นครับเดี๋ยวอยู่นู่น
อ๋ออยู่ตรงนู้น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สุดยอด ช่างหา ต้องขอดูแมวหน่อยพี่
ครับครับมาดูได้เลย
โอ้โหอลังการมาก
น้าเปียกน้าเปียก เพราะว่าเขาจะล็อกกรงไว้
อืม
อยู่ในกรงเพราะว่าเขาเกรงว่า
ครับ
คนไม่หวังดีจะจะยกไปจะเอาแมวไปเพราะว่าเราต้องการให้แมวอยู่ที่วัด
อืม
เพื่อบอกให้โชคให้ลาภเวลาคนเข้ามาหาหวยมาไหว้พระมาทำบุญเนี่ย
ครับเพราะว่าปรากฏการณ์อย่างเงี้ยหลายวัดมีนะครับในเรื่องของไก่ก็มีแมวก็มีหมาก็มี
เราจะ
แต่ที่นี่ก็แปลกอย่างนี้ที่ผมผมเห็นนะ
โทนโทน
ผมจะนำโชคลาภไปฝากชาวผวาพาเฮงด้วยครับ
ครับ
เดี๋ยวหลังจาก อี พี นี้ on air นะครับผมเตรียมนะฮะผมจะ on ผ่านผวาพาเฮงนะครับ วัดใหม่ นะครับวัดใหม่
วัดใหม่โคกมะลุม
โคกมะรุม
ครับ
อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
ครับ
ตอนนี้นอกรอบนะครับผมเดี๋ยวจะขออนุญาตล้วงไหหน่อยนะฮะเพราะว่าเรื่องราวของ พี่โทนนะครับแมวที่ให้โชคให้ลาภตอนนี้ซึ่ง เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูแล้วเรื่องราวทั้งหมดดูผ่านรายการ The Ghost Secret ไปแล้วแต่เรื่องราวของผวาพาเฮงเดี๋ยวผมล้วงไหนะครับล้วงไหให้ดู
โอ้ตัวอ้วน อ๋อ
หุ้ยพี่โทนมาแล้วเขายกพี่โทนมาให้ดูแล้ว
อืม อ๋อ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 
พี่โทน พี่โทน พี่โทนให้โชคให้ลาภ หุ้ยอาจารย์คนลุก อาจารย์แกล้งอ่ะ มาเงี้ยวใส่เอาตกใจคนลุกสู้เลยกำลังถ่ายพี่โทนอยู่ โอ้โห
โอเค มาแล้วครับ เลขที่ออก ตืดตืดตืด
ไม่รู้นะครับสลับกันเอาเองนะครับ
เจ็ด สอง
เรียบเรียงกันเอาเองนะครับสามตัวนี้นะครับ สาธุสาธุสาธุ ต้องบอกว่าเป็นศูนย์รวม ต้นตะเคียนที่เยอะน่าจะแทบ ที่สุดในประเทศที่เคยไปเหยียบไปเยือนมานะฮะสำหรับรายการเรานะครับ เยอะที่สุดแล้วนะฮะ
ตรงนั้น เยอะมาก เยอะมาก
ห้าสิบต้นนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็นะครับเป็นการมาถ่ายทำรายการ The Ghost Secret ที่วัดใหม่นะครับ ก็ วัดใหม่โคกมะลุมที่วิเศษชัยชาญอ่างทองเนาะก็มีเรื่องราวของความเชื่อในเรื่องตัวเลขไปฝากกันเล็กน้อยนะครับส่วนเรื่องราวของรายละเอียดของวัดนี้ดูใน อี พี สนุกแน่นอนแล้วก็เช่นเดิมครับผมจะ on air ผวาพาเฮงเทปเนี้ยต่อจากการ on air ของ อี พี หลักนะครับของ The Ghost Secret นะครับโอเควันนี้ไปก่อนมืดแล้วต้องรีบไปอาจารย์อาจารย์กลับหมดละ <laughs> นะฮะ รถก็จอดมืดเดี๋ยวไม่กล้าไปเอาเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ